โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ HotzaGameR นะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางเข้ามาใหม่ถึง สอง จี้กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า สอง จี้ที่เข้ามาเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ แล้วควรที่จะสุ่มหาหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่า สอง จี้ที่เข้ามามีอะไรบ้างนะครับอันนี้อะไรนี่ อันนี้เปลี่ยนเนาะ อันนี้อ๋อ อันนี้เติมเปลี่ยน skin นะครับ เป็น limited นะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีก็จัดนะครับ อยากให้มันสวยขึ้นนะครับ อันดับแรกที่มาเลยครับก็คือ การ์ดเชิญปาร์ตี้ drop นะครับผม ว้าว แต่ยังไม่รู้ skill นะ <laughs> อันที่สองนะครับเป็นสวิตช์โดนกราปปี้ครับผม อ่า อันนี้เป็น อ่า ที่นี่เป็นปืนหมัดเสียจื้อ <laughs> อันนี้เป็นเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับ โอ้ เรืออวกาศ drop นะครับผม เรืออวกาศของโดนกราปีนะครับ แล้วก็เป็น อ้า หมวกระเบิดไทเทเนียม อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครมีไอ้นี่อยู่ <coughs> อีอะไรอะ อะไรวะ มันที่มันเพิ่งเข้าอ่ะ อีที่มันมาแทนพิวอ่ะ ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ไม่มีไง อ๋อ เออ แบมบิน่า แบมบิน่า ถ้าใครมีแบมบิน่าอยู่นะหมวกนี้น่าหาครับ น่าเล่นกับแบมบิน่ามาก เออ ถ้าใครหาแบมบิน่ามานะ นี่ฮะหมวกนี้น่าหามากเลยนะครับ จัดว่าเด็ดเลยนะครับ ใครแบบที่แบบเป็นแบบเมนน้องแบมบิน่านะ ควรที่จะหาไว้นะ ไทเทเนียมระเบิดเนี่ยนะครับ ถือว่าเด็ดเลยนะครับ ใส่กับเล่นกับน้องแบมเนี่ยนะครับผม จัดว่าเด็ดเลยจี้นี้นะครับ อ่า นอกนั้นก็ประปรายไปนะครับ ก็เป็นจี้เก่ากึกสมัยแล้วนะครับผมก็มาบ่อยแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าผมมีแบมบิน่าผมก็จะหาหมวกไว้เหมือนกันแหละ แต่ผมไม่มีไง ไม่ได้ทำไว้ อ่ะ การ์ดเชิญ drop นะครับ เป็นใน turn ของฉันเมื่อตก อ่า landmark ของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้าง landmark ทันทีแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฉันนะ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบ อุ้ยเยอะนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เออ ถือว่าเยอะนะครับ โอเค น่าหานะ ก็น่าหาดีนะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะด้วย บัตรเชิญอะ เออ เริ่มให้เยอะแล้ว เริ่ม เริ่มไม่เจ็ดห้าแล้ว อันนี้ก็เป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับ มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้าง landmark เพิ่มนะครับ เมื่อไม่แสดงผลนะครับ เติบโตเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถือว่าแจ่มแมวอยู่นะ มีบวกเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็มีเมื่อทอยลูกเต๋านะครับ โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกหน้าหลังเราทอยในตอนนี้ เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้าม ผ่านฝ่ายตรงข้าม อุ้ย เป็นหมัดสวิตช์ แล้วก็มีโดนกรอปปี้ อันนี้ก็น่าหาไว้นะครับ มันไม่ได้แบบว่าอะไรนะครับ เออ แต่ก็น่าใช้อ่ะ มันก็เป็นจี้ที่น่าใช้นะ ผมมองว่าสองจี้เนี่ย เป็นจี้ที่น่าใช้ทั้งสองจี้นะ เอาจี้ไหนดีวะ อยากทำแค่จี้เดียวพอ ไม่อยากทำเยอะอ่ะ <laughs> เปลืองเพชร เดี๋ยวก็ไปเอา ไอ ดี ของคนอื่นมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมว่าเออหาแค่จี้เดียวจะเอาจี้ไหนดีวะตัดสินใจไม่ได้เลยอะ จี้ไหนคิดว่าจะได้ใช้บ่อยวะเนี่ย บัตรเชิญเหรอบัตรเชิญก็ไม่อาจจะไม่บัตรเชิญไม่ได้ใช้บ่อยหรือว่าจะเอาไอ้นี่ปะ หมัดวะ แต่มันดีทั้งสองนะผมว่าก็น่าหาไว้ทั้งสองนะ skill ค่อนข้างโอเคทั้งสองตัวเลย ผมว่า เออ แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมก็อยากได้ทั้งสองแต่ว่าผมว่าแม่งจะหมดเยอะเกินว่ะ แล้วแล้วปิดแล้วปิดไอ้นี่นะครับได้แสงด้วยทุกคนเออแม่งได้ป้องกันเอฟเฟกต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเฮ้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะได้ของแถมแล้วก็ มีใช้เพชรด้วยถือว่าอีเวนต์รอบนี้เป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างจี้ค่อนข้างโอเคนะแล้วได้ของแถมเยอะด้วย นะครับได้เพชรคืน หนึ่งพัน เพชรด้วยแล้วก็ได้แสงด้วยนะครับใครหาสองจี้ก็ได้แสงสองอันไปเลยนะครับผมเออ สุ่มก่อนดีกว่าไหม อ่ะ สุ่มก่อนดีกว่าเนาะ ค่อยมาคิดว่าจะเอาจี้ไหนดี อู้อันนี้ได้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยกับ ล็อกค่าผ่านทางอู้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าเติมนะเนี่ย นะครับใครกำลัง อยากได้แสงอยู่ น่าเติมนะ อันนี้อะไรอะ โสแสงเยอะอยู่นะ อันนี้ก็อันนั้นเก่าแล้วนะครับ อืมแสงอันนี้ก็น่าเติมนะทุกคนแสงไอเนี่ยเนี่ยน่าเติมอยู่ แต่ไม่เป็นไรเราได้เอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนี้ก็ได้ เออพอละ รอค่าผ่านทางจริงๆรอค่าผ่านทางก็อยากได้นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่ ไม่เราไม่เติมหรอก <laughs> เออไม่เติมหรอกนะครับพอแล้ว สุ่มดีกว่าปะ สุ่มดีกว่า เปิดของดองก่อนดีกว่าปะ ไปนะครับแล้วมันหากี่ชิ้นวะเนี่ยผมยังไม่ได้ดูเลย ถ้าไม่เยอะก็อาจจะปิดอยากปิดทั้งสองอยู่แหละแต่รอหา dark ด้วยดีกว่า รอทำ dark สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องทำทั้งสองหรอกอาจจะรอทำ dark สักอันนึงไว้ก็ได้เออผมรอทำ dark ไว้ด้วยดีกว่า หาสักอันนึงนอกนั้นถ้ามาอีกอันนึงก็รอทำ dark ดีกว่า เออไอ้ dark อันไหนมันจะมาคุ้มว่าบัตรเชิญอาจจะมาคุ้มกว่าหรือเปล่าวะ เอาเอาหมัดไว้ก่อนไหม <laughs> เอาหมัดไว้ก่อนว่าวะ แล้วรอทำ dark บัตรเชิญอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ขายทิ้งดีไหมเนี่ยไอ้จี้เฮียนี่ <laughs> ขายทิ้งดีไหมเนี่ย อัพเล่นๆไปก็ได้มั้ง ไม่ต้องทำอัพเล่นๆไป หมดยังอ่ะจี้ผมอ่ะ อ่ะโอเคยังเหลืออยู่เปิดดูก่อนแล้วกัน หมดแล้วมั้ง นะครับหมดแล้วแหละ อ่ะนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันใช้ทั้งหมดกี่อัน ใช้สี่อันนะครับสี่อันสี่อันโอเค ไปครับสุ่มเลยนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย เพชรนะครับผม ผมว่าแม่งโดน ไม่ต่ำกว่า หกพัน จริงๆแต่ละอีเวนต์อะ <laughs> บางอีเวนต์เป็นหมื่นอะ ทุกวันนี้มันเรามัน ไปเวนั้นแล้วไง อารมณ์แบบจะปิด ห้าพัน ไม่มีแล้ว โอ้ย ไม่ได้ A บวกเลยเหรอ อยากได้ แต่ว่ารอทำ dark ตัวนึงแหละอะจริงๆก็อยากได้รอแต่ว่ารอทำ dark ตัวนึงแล้วกัน นะครับ รอ รอมันเข้า dark มาก่อน เออ เดี๋ยวมันก็คงมา dark แหละ รอไปก่อน แต่บัตรเชิญผมมีหลายเวอร์ชั่นแล้วอะอาจจะเอาหมัดเตะก็ได้มั้ง เพราะบัตรเชิญแม่งมี มี มี มีเยอะเลยอะมีเวอร์ชั่นเยอะมากเลย งั้นอาจจะเลือกเอาเป็นไอ้นี่ก็ได้ เพราะว่า drop ผมว่า ช่วงนี้มันโดน ย้ายบ่อยไม่ได้ เอาอาจจะเอาหมัดก็ได้นะครับ ผมว่าผมอาจจะเอาหมัดก่อน แล้วบัตรเชิญอาจจะรอ รอเป็น dark ดีกว่า เออ เพราะว่ามันก็โดนกันย้ายอยู่เนาะ มันก็อาจจะแบบย้ายยากลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเอาเป็นนั่นแหละ หมัดนั่นแหละครับ ใครอยากจัดทั้งสองก็ได้นะ แล้วแต่ไม่ หรือว่า หรือว่าจะใครไม่รีบอยากจะรอ dark ก็ได้แล้วแต่ เออ ใครไม่รีบอยาก อยากจะรอ dark ก็ได้ แต่ตอนเนี้ยไอ้แค่ไม่ออกเลยนะครับ <laughs> เอบวกมึงไม่ยอมออกให้พี่เลยนะครับผม โอ้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะนะครับ โอ้โห จบแล้วชีวิตฉัน นะครับ สุ่มจนมือหงิก เธอไม่ออกให้สักนิดเลย โอ้ my god ขายไปทิ้งไปนะครับ จีไม่จำเป็นนะ เมื่อจียังไม่ใจดีเพิ่มช่องให้เหรอ สงสัยต้องขายให้หมดแล้วมั้งจี้เนี่ย ไปครับ ตอนนี้สุ่มต่อครับ ตอนนี้ โอ้โห หมดไป หนึ่งพัน เพชรครับ A บวกยังไม่ได้เลย A บวกไหม <coughs> แค่เริ่มสุ่มเนี่ย รางแม่งก็บอกเหตุแล้ว เอ้ย ไม่ A บวกมาหนึ่งครับ แค่เริ่มสุ่มนี่ก็ได้แล้วนะ สี่อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะเฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาปิดน้อยกันจังวะ มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยหรอ โอ้พี่ผมปิดเท่านี้เท่านี้เองสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยทำไมผมโดนเยอะจังวะ <laughs> เออ เอครับผม ขอ A บวกบ้างได้บอบางทีมันตอนแรกก็ออกดีอะ บางทีก็ไปล็อกหลังๆ บางทีแรกๆก็ไม่ออกดี หลังๆก็ออกดี ของผมอะ อยากมีอารมณ์แบบ ห้าพัน สี่พันอะไรกับเขาบ้างได้ปะ เออ ให้เพชรถึงสามแสนบ้างเถอะ <laughs> เพชรอยู่เท่านี้มานานเลยเนี่ย โอ้ A บวกไม่ยอมออกให้พ่อเลยเหรอลูก ขอ A บวกหน่อยได้ไหม โอ้ แสงไม่ออกเลย เปิดไปเถอะนะครับ อืม สุ่มไปครับ สุ่มไป ตอนนี้กำลังจะ สองพันแล้วนะ อยากได้เป็นแบบนี้ไม่ได้เหรอ มันสุ่มนานเกินแบบเนี้ย อยากให้มีเพิ่มแบบนี้ไม่ได้เพิ่ม rate อ่ะไอตัวเพิ่ม rate ด้วยได้ปะจะไม่ต้องสุ่มนานอย่างเงี้ย พี่จีให้มีทางเลือกหน่อยได้ไหม ผมขี้เกียจสุ่มนานอ่ะพี่ <laughs> ผมมาเร็วเค็มเร็วอ่ะพี่ สุ่มมาใส่ให้หมดเลยอะไรอย่างงี้นะครับ อยากได้แบบมาเร็วเค็มเร็ว สุ่มปุ๊บสองทีเสร็จอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเต็มแล้วช่องเต็มไวจังอ่ะพี่ช่องผมเต็มไวจัง สุ่มไปนิดเดียวเองนะพี่ ไปครับ สองพันเพชรแล้ว เออ แม่งให้กูพันละอันจริงๆนะครับผม ไอ้ไม่ให้ A บวกอ่ะพี่ ไม่เป็นไรครับ ผมให้ A A บวกพันละอันครับ สรุป แปดพัน ครับผม ป๊าบ ยังไม่ได้ครับ แปดพัน ก็ยังดีป่ะ ดีกว่าเกินไป เก้าพัน หมื่นหนึ่ง ให้พันละอันก็ยังดี เออ อย่างมึงไม่ให้ปิด สี่ห้าพัน ก็ให้พันละอันก็ยังดี กลัวแม่งไม่ให้พันละอันนี่แหละ เอ บวกครับ ไม่ออกครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เรื่องแค่นี้ครับ เฮ้ย ไม่ได้ สุ่มต่อไปครับ เราต้องการแสงนะ แต่ใคร ถ้าใครอยากได้แสงสองอันก็ทำสองจี้ไปเลยนะ อ่า เอบวกครับ เออ ถ้าใครแบบ เอ้ยพี่ผมชอบสองจี้ เอาเลยครับ จัดสองจี้เลย ได้แสงด้วย นะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วย เอาใส่หมัดเลยเปล่าวะ เอาใส่จี้มันเลยดีกว่าไหม ได้มาก็ใส่จี้มันเลย นะ ผมว่านั้นเนี่ย ยังไม่มีจี้ไหน ที่ผมว่าผมก็ นอกนั้นผมก็ใส่ น่าจะโอเคหมดแล้วมั้ง อาจจะเอาใส่จี้มันนี่แหละ ผมว่า แต่อย่าไปใส่บัตรเชิญนะ ใครหาบัตรเชิญดอกมา เอาไปใส่กับจี้อื่นไหม บัตรเชิญมันก็ต้องพกอีเพิ่มเงินไป A ครับ ตอนนี้เราได้ A บวกมาสี่อันแล้วใช่ไหม นะครับ เหมือนเมื่อกี้ได้มาเพิ่มมาสองอันนะครับ A บวกไหมพี่ เออ โอเคครับ ห้าอันแล้วพี่ ขอบใจครับพี่ ขอบใจที่ยังเมตตาผมอยู่ให้ผมมาห้าอันครับพี่ หวังว่าพี่จะไม่ล็อกผมนะครับผม เออ จัดไป จัดไปพี่ เอา ว้าว หวานเจี๊ยบ บ่ได้อะไรเลย ขาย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 ไปก่อนครับ อ่า รีบขายรีบซุ่ม เรามันมาเร็วเค็มเร็วอยู่แล้วนะครับผม ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง สุ่มสุ่มสุ่มไป นะครับ สุ่มจนมือหงิก เธอไม่ออกให้สักนิดเลยนะเพื่อน ไปครับพี่ ไอ้ <sighs> ไปต่อครับ มา A บวก เออหกอันไปแล้วพี่ สุดยอด เจ็ดไม่พี่ ยังครับ จะมีไหมพี่ที่ให้ปิดน้อยๆกับเขาแบบพี่ ยังครับ ตอนนี้ได้มาหกอยู่นะ แล้ว A A S มาจบเลยนะ จริง S มาให้ผมนี่จบเลย ยังครับ ยังครับพี่ ยังไม่ออกอีก แล้วมึงรออะไรเนี่ย เร็วๆ มาหน่อย ว้าว ไม่มีอะไรเลย A บวกไม่พี่ ได้ A มาครับ ไม่ได้ A บวกครับ ไม่เป็นไรครับพี่ สมไปก่อนครับพี่ สมไปก่อน ตอนนี้หมดไปที่ กำลังจะ สี่พัน ครับพี่ วาสนาจะมี ห้าพัน ไหมพี่ สี่พัน ห้าพัน คงไม่มี สี่พัน นี่ยากมากเลยนะ ผมอะ ห้าพัน นี่ก็ค่อนข้างยากนะ ส่วนมากจะ หก เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน เป็นหมื่นนะบางที รอบนั้นน่ะโดนไปหมื่นสี่อะ เออ นั่นแหละพี่ มันต้องมาให้ผมแล้ว จังหวะเนี้ย ผมต้องแฮตทริกแล้ว ว้าย ไม่ได้เลยเลย ผมขอสุ่มทีละหนึ่งแล้วกันครับพี่ เผื่อผมจะปิด เออ สุ่มให้มือหงิกไปเลย เป็นยังไง ว้าว ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไปครับ ก็คงจะเอาหมัดสวิตช์นะครับ เพราะว่าบัตรเชิญมันมีหลายเวอร์ชันแล้ว เดี๋ยวรอทำ dark ด้วย เออ อันนี้เอาไว้ทำ dark ด้วย บัตรเชิญ drop มันก็น่าใช้เหมือนกันแหละ แต่ผมมองว่ามันตอนนี้มันมีการย้ายค่อนข้างเยอะเลย เลยเอามันไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอามันไว้ก่อนแล้วกัน แต่มันก็น่าใช้อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บัตรเชิญก็เยอะอะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ เอ้ย ขอแซงหน่อยครับพี่ เออ ไม่ออกครับพี่ แสงไม่มา เอาเร็วพี่ ผมเริ่มง่วงแล้วพี่ เดี๋ยวผมต้องไปนอนก่อนนะครับพี่ ค่อยอัดมา มาตื่นมาอัดรีวิวเนี่ย นะครับ อาจจะรอสัก สองสาม ชั่วโมง ถึงจะลงคลิปรีวิว เนื่องจากว่าตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว ตานี่ปิบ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 จะนั่งหลับคาคอมอยู่แล้ว นี่ถ้าเห็นเงียบไปนี่ไม่ต้องสงสัยนะว่าอะไร หลับ อืม ง่วงไง <laughs> ไป เอบวกพี่ ไม่ออก ไม่ออกให้เออีกแล้ว เอบวกดิ โอ้โห มึงจะให้ปิดแบบน้อยๆไม่ได้เหรอ เอบวกอ่ะ อ๋อ โอ้โห แสงไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ มาเร็วๆ เอบวก จะให้ปิดสักห้าพันก็ไม่ได้เนาะ เกินละ เกินละ เริ่ม เริ่มจะเยอะละ ให้เยอะละ ให้บอกว่าจะมีโอกาสให้ห้าพัน สี่พันไหมเนี่ย หวังว่าจะให้เราไหมพี่ หวังว่าไหมพี่ โอ้โห ไม่ออกพี่ เฮ้ย เอบวกมาให้มันจบๆเถอะครับ ผมที่นี่ปิดห้าพันเพชร ให้ผมได้ปิดน้อยกับเขาบ้างดีครับพี่ ไม่ได้อะไรเลย เออ สุดยอด very good very good เพื่อน ในที่สุดผมก็ปิด ห้าพัน สักที โอ้ย มีแสงด้วยนะ ผมก็จะเอาแสงมันไปรีจี้นะครับ อ่า ผมได้แล้วครับ ผมก็จะเป็น อ่า สวิตช์ปืนหมัดแล้วกันเนาะ บัตรเชิญก็รอ dark แล้วกันนะ บัตรเชิญเนาะ รอ dark แล้วกัน <laughs> รอ รอ dark นะ อ่า ได้ป้องกัน ยี่สิบเก้า ไม่เป็นไร อ่า รับมาเลยครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับได้จี้ไม่หายนะครับผม อ่า เราไปอัพจี้กันก่อนนะครับ อัพไปก่อน อัพไปก่อน เออ อัพไป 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 อัพไปเลย นี่ ใช้ เอส อัพไปนั่นแหละ อัพไป นั้นเจียนเก่าไม่อยากจะมาโละทิ้งอะไรเลย อยากเก็บไว้อ่ะ เอามันบวกเจ็ดแล้วนะ เอาไว้เล่นๆแล้วกันมา อ๋อ มันอัพไม่ได้ไอ้เหี้ย อ๋อ อัปเกรด อัปเกรด อัพได้อยู่ อัพได้อยู่ อัพไว้เล่นๆแล้วไหม เอาไว้เล่นๆได้ไหม เอาไว้เล่นๆแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ เอาไว้แล้วกัน อ่ะ เรารีแล้วกันครับ น่าจะมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเดียวนะ นะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย สามสิบห้า ครับ จัดไปพี่ ป้องกัน สามสิบห้า สุดยอด อย่างน้อยมันก็ให้ของแถมดีเหมือนกัน อุ้ย ปิดไม่เยอะนะรอบนี้ ได้ หนึ่งพัน เพชรคืนด้วยเนาะ สรุปมันก็โดนไปแค่ สี่พัน นะครับ รวมแล้วก็โดนแค่ สี่พันสอง อุ้ย เป็นอีเวนท์ที่ปิดน้อย น้ำตาจะไหล โอ้โห หาเพชรคืนนะ ปิด สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย ต้องดีใจไหมเนี่ย ถือว่าอีเวนต์รอบนี้โอเคนะ ค่อนข้างโอเคผมว่า ใครอยากจัดหมวกก็จัดนะ นะครับ สายน้องแบบอะ แต่ถ้าใครอยากได้ออฟเทพๆ ออฟดีๆ ก็สุ่มจี้ใหม่จัดไปเลยสองจี้ หรือไม่ก็ มีขาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สองอัน ได้ทั้งล็อกค่าผ่านทางด้วยนะครับ โอเค น่าเติมนะ โอเคครับ ก็ปิดไปไม่เยอะครับ รอบนี้ก็โดนไปแค่ สี่พันสองร้อย ก็ถือว่า เอ่อ จี เอ็ม ก็ยังใจดีให้ผมปิดน้อยบ้างกับเขาบ้างนะครับ ไม่ได้จะให้ผมมาโดนแปดเก้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปรีวิวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เป็นไปได้ก็จะเอามารีวิวทั้งสอง จี แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะครับผม เดี๋ยวลงคลิปเสร็จก็ตื่นมานั่นแหละ นะครับ ก็จะมาอัดคลิปรีวิวนะครับ ก็ไม่ไหวเดี๋ยวเล่นไปง่วงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีถ้าผมเงียบมันแหละไม่ง่วงไอ้เหี้ย <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ได้อรรถรสในการเล่นนะครับผม bye bye ไปแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปรีวิวนะทุกคน